คือจั่งใดก็คิดบ่ออกวะ เฮ็ดจั่งใดดีวะ โอ๊ย โทรปรึกษาหมู่ดีกว่า ฮัลโหลเมือง
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ คุณกติสา ทะเลาะกับแฟนกด1เลิกกับแฟนกด2ยืมเงินกด3อื่นๆกด4อยากกลับไปเมนูหลักกดดอกจันค่ะ
กด4ค่ะ
มีอะไรหรอ โอ๊ยจะเป็นมึงอยากเนาะเออเดี๋ยวกูไป
โอเคจ้าน่ารักที่สุดฟ้าวๆมาเด้อ
แค่จ้า
เออวะโทรหาอีคาดนำดีกว่า ฮัลโหลค่ะมาหาแหน่มีเรื่องสิปรึกษา โอเคโอเคฟ้าวมาเด้อ
มาแล้วจ้า
จ้า ทาแน่สู มีอย่างติก ฉันก็โอปอกอะไรจะไปทำสวยนี่ เนาะ
เออกูว่ากูมีเรื่องสิปรึกษาว่ะ แบบว่าเราบ่ได้ไปโรงเรียนแม่นบ่
เออ แล้วเป็นหยัง
กูก็ขาดรายได้นั่นแหมอยู่เรือนแม่บ่ให้เงินใช้เลย
นั่นกูว่าแล้วมันสิยืมเงิน ไป
มันบ่แม่นแบบนั้น กรรมกร คือกูว่ากูสิเปิดร้านอาหารจานด่วนแหม
ฮะ มึงนี่นะสิเปิดร้านอาหารจานด่วน
แม่น คือกูว่ากูอยากได้สโลแกนแบบเท่ๆแหม แต่ว่าคือจั่งใดก็คิดบ่ออกแหม
ก็เลยเอิ้นส่งกูมานี่นะ
มึงคือถึกแล้ว
ไว้ใจซุมกู
พวกมึงนี่ล่ะพึ่งพาได้อีหลี กูจั่งไว้ใจให้มาซอย ไสมึงลองเว้ามาเบิ่งสโลแกนร้านอาหารจานด่วนกูนี่
สู้เริ่ม
ด่วนจานอาหารยังไม่มา
ติ๊กน้อยจานด่วนดีกินทันทีขี้ทันควัน เลิศ
บริการดุจญาติมิตร ทุกชีวิตแล้วแต่ดวง
ฮะ
กับข้าวก็เน่า ข้าวก็บูด สูตรติ๊กน้อย
เข้าโรงพยาบาลไม่ใช่เรื่องแปลก ถ้าแดกที่ร้านติ๊ก
กินขอบคุณ ไม่กินขอบใจ กินไม่จ่ายขอบตา
แก้ว
ได้น้อย คอยนาน ผักเมื่อวานหมูค้างคืน กลืนไม่ลงคงไม่จ่าย บ่ายปิดร้าน เปิดไม่นานร้านก็เจ๊ง
เงา
โอ้ยอีหยังของสูนี่ กูบ่เปิดละร้านอาหารจานด่วนนี่
มึงนี่บ่เข้าใจสโลแกนเท่ๆเลย
สงสัยเน้นมันขับมาถึง
ถ้าเอาสโลแกนสูนี่ กูอยากมันมีคนมากินอยู่ร้านต้องเจ๊งแท้ๆเลย
นั่นดิล่ะ เอิญกูมาคุยกับบ่เอา ไปเสริมสวยต่อแล้วเด้อ
เสียความรู้สึก
สับใจเบิด
ไป ลุก
อย่าฟ้าวกลับมาก่อนว่ากูบ่ขายอาหารจานด่วนและล่ะ กูว่ากูจะเปลี่ยนมาขายปลาหมึกย่างดีกว่า
โอ๊ยกษัตริย์เดี๋ยวกูคือสโลแกนให้กลับมา
เออเออดีดี
ซิบหายหมึกย่าง คนกินตาย คนขายติดคุก
โอ๊ยมันบ่แม่นยาบาเนี่ยมันต้องของฉันเนี่ย หมึกย่างอร่อยจะอยากไปต่อยหน้าไม่อยากอยู่ดูกูอยู่ดูเดี๋ยวดู มึงดึงกู
หมึกย่างซาซิมิ กินไม่กี่วิก็เกิดใหม่
ฮะ
หมึกดีรสเด็ด กินเสร็จสวรรคต
จ้ะ
ไก่กระขั้นในทุกมือ
ยังมีอีกหมึกย่างกติสา กินหรือคายตายเหมือนกัน
กินให้อร่อย แล้วไปย่อยที่นรก
คำแรกประทับใจ คำต่อไปประทับลง
กูว่ามันดูแปลกๆนะ
คำแรกขึ้นสมอง คำสองขึ้นสวรรค์
กินคำเดียวหลับใน กินคำต่อไปหลับยาว
กินได้สบายปาก กินมากๆลำบากสุดไปเลย
เอาอีเป็นหยังละอี
ก็คือสโลแกนให้มันอยู่
อีหยัง
คนขายนอนยิ้ม คนชิมนอนชัก
กูก็มีคือกัน กินสามคำส่วนอะไรพี่ทำ7 คืน เอาอี
โอ้ยโอ้ยพ่อพ่อพอดีละบ่มีคนเขามาสื่อแถมตำรวจเขามาจับกูอีก
และสโลแกนของฉันมันบ่ดีหม่องใด
เธอมาขับความหวังดีของฉันไป
โอ๊ยเสียใจ
อีอย่าสองดอก
มึงหมายถึงมึงอย่าง
อย่าสองดอก
โอ้สูไปไปสิไปใส่กับไป กูบ่เปิดละ
สั่นฉันจะไปเสริมสวยล่ะ เสียเวลาชีวิตฉันแหง ไปนำอยู่บ่โอ
ปฏิล่ะบอกก็มีติกละปวดหัว ไปไปไป
เออ ไป แม่นกูได้หมู่ดีบ่วะ หรือมันหนีมาจากโรงพยาบาลบ้า โทรถามโรงพยาบาลศรีธัญญาก่อนนะ
เอาอีนี่มึงนอนเห็นยังเลยอี
กูคือสโลแกนให้มันอยู่
สโลแกนยัง
คนหายิ้มคนชิม คนชิมนอนชักเอาไหม
อีมึงนอนยังเลยอี
กูคือสโลแกนให้มันอยู่
ยัง
กินโอ้คนชิม
โอ้อีโอ เอาอีมึงนอนยังเลยอี
กูคือสโลแกนให้มันอยู่
ยัง
คนขายนอนยิ้มคนชิมนอนชัก
กีสามวันสวดอภิธรรมสามคืน
นี่ไง
อีมึงเป็นยังอี
กูคือสโลแกนให้มันอยู่
ยัง
คนขายโอ้คน
โอ้ยอีหยังดอกโอ๊ยมึงอยากนอนปันเดโด
โอ้แม่อีจีว่าหาไม่ว่าอะไรดีบ่
ดูส่งเหรอ อุ้ยอีมึงเป็นยังอี
กูคือสโลแกนให้มันอยู่ ถามกูติละ
ยัง
ถามกูติ
หนองมาเอาไหม หนองมา
Action
เอาอีมึงเป็นยังอี
กูคือสโลแกนให้มันอยู่
อีหยัง
คนขายนอนยิ้มคนชิมนอนชัก
อีเป็นยังอี
กูคือสโลแกนให้มันอยู่
อีหยัง
กินโอ้กินส
โอ๊ยอีหยังวะ
หมอเมย์มากินสามคำ
กูก็ลงบทกูคือกันตัวอี
ลืมรสชาติไหม
อีโอ
โย
โอฮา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 โอละนอ